สวัสดีค่ะเยริมขี้เที่ยววันนี้จะพาไปไร่ศรีสุรีย์ฟาร์มนะคะ แต่ว่าวันเนี้ยดูฟ้าฝนเป็นใจมากดูอากาศ
ว้าว
ฝนตกมากเลยวันนี้เราก็เลยมาแวะพักกินข้าวก่อนที่จะเดินทางต่อไปที่บ้านสวนหนึ่งและนี่เป็นเสบียงของคืนนี้ แล้วมาดูกันว่าทริปนี้เราจะเละเทะขนาดไหนไปเลย นี้เรากำลังเดินทางไปไร่ศรีสุรีย์ฟาร์มกันนะทุกคน แต่ว่าตั้งแต่ที่บ้านจนมาถึงนี่แหละฝนตกตลอดทางเลย และรถข้างหน้าก็เป็นหนึ่งในสมาชิก
พวกเราเหรอ
ใช่พวกเรา
รู้ได้ไง
ก็เขามีโลโก้นเบสอยู่ข้างหลังอะ เราก็มาตาม GPS กันเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่แถวลำตะคองแล้ว เราจะมุ่งหน้าเข้าสู่ศรีสุรีย์ฟาร์มกันค่ะ ตอนนี้ก็เหลืออีกแค่ 37 กิโลก็จะถึงแล้ว ครั้งนี้เราจะมากันเส้นทางของกังหันลมนะคะ ครั้งที่แล้วในทริปที่แล้วเนี่ย เราจะมาอีกเส้นทางหนึ่งเพราะว่ากังหันลมเนี่ยเขายัง สร้างอยู่คือปรับปรุงอยู่อะไรนั่นแหละ แต่ว่าคือเขาปิดเส้นทาง แต่ตอนเนี้ยเราจะมาเส้นทางกังหันลมแล้ว ก็คือจะห่างจากตัวไร่เนี่ยประมาณ 300 เมตร ไป เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศที่
ศูนย์พักรถ
ศูนย์พักรถนะคะ
เขื่อนลำตะคอง
เขื่อนลำตะคองกัน พอถึงเขื่อนลำตะคองนะคะ แล้วเราก็
เลย
เลยถอยหลังก่อน ถอยหลังดิ ดู เลยปะล่ะ พอถึงเขื่อนลำตะคองนะคะตะกี้นี้ตรงจุดที่เรา จอดดูวิว ภูเขากันนะคะเราก็ขับตรงมาตาม GPS เลยก็จะมีให้เลี้ยวซ้ายเราก็เลี้ยวตรงเข้ามาเลย จากจุดเลี้ยวซ้ายเมื่อกี้นะคะเราก็ เลี้ยวซ้ายมาก็ที่เทศบาลคลองไผ่นะคะทางเข้าเทศบาลคลองไผ่แล้วก็ตรงเข้ามาได้เลย
เขาดิ
ซูมให้ซูมให้เห็น
ซูมเห็นเลยนะ โอ้คิดว่าบนที่เราไปจอดนอนนี่ต้องอยู่ในสวงสวรรค์แน่นอน คงจะมองหน้ากันไม่เห็น
<laughs> มองตากันปิบๆไปไหนไม่ได้นอนอยู่แต่ในรถ <laughs>
โอ้ยดูดิ หมอกหรือว่ามันไอฝุ่นฝนเนี่ย
ไอฝนเนี่ย ไม่ได้มองฝนหรือเปล่า ทางก็ไม่ธรรมดา
ธรรมดาสุดแล้วตรงเนี้ย
เดี๋ยวจะมีไม่ธรรมดากว่านี้อีกนะ
แต่เราไม่ไปนะ
โอ้โห
เราก็
ดูทาง
เราโฟร์วิวแต่เราก็ไม่ไปนะเพราะเรากลัวรถเลอะ
<laughs> โอ้ยเสียชื่อโฟวิวหมด <laughs> โอ
โอ้โห้
ยดูทาง ระวัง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 
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวลุงบูเรา เจ็บ
ไป ต่อ เลี้ยวเข้ามาเลยค่ะที่ผาบุคา โอเคเลี้ยวมาเลยตรงไป ใกล้ถึงแล้วนะเหลืออีก8 กิโล กังหันลางๆแล้วค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวเข้าไปเลย ถึงแล้ว
ถึงไหน
ถึงไร่ศรีสุรีฟาร์มแล้ว ดู
โอ้
รถแคมปิ้งเยอะมาก
ยชาวแก๊ง
นี่
ชาวแก๊ง
หลายคันอยู่หูเพียบ
โอ้ ย เยอะอยู่นะ
แต่ตอนนี้ที่สำคัญคือเราจะหาที่จอดตรงไหนดี เพราะว่าเยอะมาก ไปเดี๋ยวเราไปหาที่จอดกันก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาเดินดูบรรยากาศรอบๆในช่วงที่ฝนตก ทุกวันทั้งวันแบบ
พี่เบสพี่เบสทานงานแล้ว
ค่ะประธานงานค่ะประธานงานพี่เบสสวัสดีค่
ดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
นู่นไปแถวตรงนั่นก็ได้ ตรงแถวบัดดี้อ่ะเพราะว่าเหลือมาอีกไม่กี่คันอ่ะลองไปวนๆดูแถวบัดดี้ตรงนั้น
ได้ค่ะ
ได้ครับ
ไปไป
<laughs> ดูทางค่ะทุกคน เละ วันนี้รถมาเยอะมาก
เดี๋ยวเอาตรงนี้ดีกว่า พี่สวัสดีครับ
ถึงแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราได้อยู่วิวที่อยู่หลังหน้าผา ดูหมอก ตอนนี้ประมาณบ่ายสอง ก็ยังเห็นข้างล่างแล้วก็หมอกเจอจางบ้างนะ ความฝนตก บวกกับความ เฉอะแฉะและเละเทะ ตอนขามา จำคลิปต้นๆได้ไหมคะว่าเล่นน้ำดู ล้อ ดูประตูข้าง ไม่ธรรมดา ตอนนี้ฝนตกเริ่มจะแบบลมแรงมาก จากแรกๆเราจะแบบพอมองเห็นลางๆ อันนี้มองไม่เห็นอะไรเลยแล้วนะคะ ได้ยินแต่เสียงสายฝน จะตอกสมอเพิ่มนะคะ เพราะว่าลมมันแรงมาก เพิ่มไปอีกหนึ่งตัว หนาว ดูดิ ดูลมดิ อย่างแรงอ่ะ จะไม่แรงได้ไง ดูต้นไม้ อยู่บนหน้าผา อ้าว เริ่มเห็นละ หมอกเริ่มจางๆละ เริ่มเห็นละ <laughs> ฝนตกระลอก4แล้วค่ะ และครั้งนี้ก็ตกหนักมากด้วย เรากางห้องเสร็จแล้วค่ะ มันจะเป็นระเบียงห้อง ยื่นขึ้นมา จากรถตู้อีกทีหนึ่งค่ะ มันก็โอเคนะ กางห้องอ่ะ ถึงแม้ว่าฝนจะตกนะคะ ก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับการเที่ยวของเรา นี่ ตอนนี้ก็ฝนเริ่มซาลงแล้ว เดี๋ยวตกหนักเดี๋ยวซา ก็เลย กางเต็นท์ข้างๆ เรากางเต็นท์ข้างๆ โอเคนะ เพราะว่าลมมันพัดอะ เวลาเรามีเต็นท์ข้างๆเนี่ย ลมมันพัดเราก็ไม่หนาว <laughs>
ฟิลมันได้อย่างนี้
เปิดข้างหลัง เห็นวิวไหมคะ อันนี้คือวิวริมหน้าผา วันนี้เรามาเร็ว <laughs> แต่ก็ไม่เร็วอ่ะ ออกตั้งแต่ 7:50 มาถึงบ่าย 2 โคตรโหดอ่ะ ดูวิว สวยนะ แนะนำนะคะ ใครอยากจะมาอยู่บนวิวริมหน้าผาเนี่ย แนะนำเลยศรีสุรีย์ฟาร์มนะคะ อยู่ที่โคราช บรรยากาศดีมาก จริง คือหนาวมากจริงๆตอนเนี้ย เป็นอีกหนึ่งที่แบบนักกางเต็นท์หรือว่า camping car นะคะ มากันมาเที่ยวนะคะ อยากจะแนะนำค่ะ แล้วก็เจ้าของไร่น่ารักด้วย ชื่อคุณชุ อยู่บนเขาเราก็เปิดพัดลม อากาศเย็นมาก พัดลมอันเนี้ย พัดลมตัวเนี้ยนะ จะบอกว่ายี่ห้ออะไรรู้ไหม ยี่ห้อ เยริมขี้เที่ยว <laughs> คือตอนซื้ออะถูกมาก ตัวเนี้ยมัน 300 กว่าบาท แล้วก็ใช้แค่ในเซ็นทรัลลดไป 200 บาท ก็เท่ากับว่าซื้อพัดลมตัวเนี้ยมาแค่ 157 บาท โคตรถูกอะ แล้วก็ดีด้วยนะ แนะนำเลย
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
ยี่ห้อเยริมขี้เที่ยว <laughs> ผลิตเอง <laughs> แล้วก็พัดลมตัวนี้ก็จะมี 3 ระดับ ระดับ 1 2 ก็แรงอะ 3 อย่างแรงเลย แล้วที่สำคัญนะ ปิดก่อน แล้วที่สำคัญมีไฟด้วย กดตัวนี้ก็จะเป็นไฟส่องสว่าง ดีไหม อ่ะ ดูวิว นี่วิวริมผานะคะทุกคน มันได้มากอะ ตอนนี้เพิ่ง5 โมง อุณหภูมิ 21 องศาแล้ว เดี๋ยวลองดูซิว่าคืนนี้อุณหภูมิจะเท่าไหร่ หนาวมาก คือตอนนี้ลมเย็นลมโกรก ที่ล้างจานมาครั้งนี้มีเต็นท์ให้เราแล้วนะคะ นี่มีที่ล้างจาน เต็นท์เราเริ่มเปิดไฟละ ตอนนี้อุณหภูมิ 21 องศา มีฝนปล่อยๆ หนาวมาก ติดไฟแล้ว กลางคืนแล้วแต่ละคันก็จะกางไฟนะคะ พูดง่ายเลยว่ามาครั้งเนี้ยทุกคนจะมีธง camping car หมดเลย พวกเราจะเป็นหมู่บ้าน camping car กัน อาบน้ำเรียบร้อยเตรียมตัวใกล้จะนอนแล้วจะบอกว่าที่ศรีสุรีย์ฟาร์มเนี่ยมีน้ำอุ่นด้วยนะ ใครที่แบบกลัวหนาวอะไรอย่างเงี้ยก็มีห้องอาบน้ำสำหรับอาบน้ำอุ่นได้ก็มาลองใช้บริการที่นี่ดูนะคะ แล้วก็จะนอนแล้วค่ะ 4 ทุ่มกว่าแล้วง่วงมากแล้ว เจอกันพรุ่งนี้เช้าคืนนี้นอนก่อนแล้ว เช้าแล้วค่ะ ฝนยังตกอยู่เลยอ่ะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนละ <laughs> จนตอนนี้ก็ยังตกอยู่ อยากให้เห็นหมอก ฝนอะโปรยๆเหมือนแบบหิมะเลยอะโปรยเบาๆ แต่ก็เปียกนะ ถ้าเกิดไปยืนนานๆอะอุณหภูมิเช้านี้ 22 องศา โอ้ย เย็น เช้านี้นะคะ เราก็จะมีขนมปังแฮมชีสกินกับกาแฟไมโล เปิดมา
แทนแทน
เป็นรูปตะเกียงเลย ชีสเยิ้มๆจ้า
ขนมปังยังมีไฟ
<laughs> จริงๆแล้วคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับเตาถ่านมากกว่า พอเป็นแบบเตาแก๊สอ่ะ มันจะแรงไปอ่ะ เพราะก่อนหน้านี้จะบอกว่าทำไหม้ไป2 อัน <laughs> กลับไปกลับมา
ว้าว
สวยงาม ชีสเยิ้มๆ ง่ายๆนะ วิธีการทำอาหารที่แคมป์เนี่ย ก็ขนมปังปิ้ง แล้วก็มาม่า <laughs> อันนี้ง่ายสุดละ
ว้าสวยงาม
แล้วอาหารเช้า ดูวิว ยังไม่หยุดตกอีก ตกทั้งวันทั้งคืน จนกระจกหลังฝ้าขึ้นแล้วเนี่ย ก็จะกลับแล้วนะคะ รถขับสองก็จะไปไม่ได้ ทุกคนช่วยกัน ถ้าเป็นรถโฟร์วีลก็จะไปได้สบายๆ ฝนก็โปรยๆเหมือนเดิมนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แต่เราว่ามันก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งที่จะมาตั้งแคมป์กัน นี่วิวกังหัน ดูพื้นดิน ยังแฉะ ฝนตกเลยไม่ได้นั่งที่ ลานตรงนี้เลยนะคะ ลานตรงนี้วิวดีมากจริงชอบ ลมแรงมากค่ะทุกคน พื้นที่โล่งละ เก็บของหมดละ เดี๋ยวเราจะย้ายรถไปอยู่ฝั่งแถวห้องน้ำนะคะ มันจะได้ไม่เฉอะแฉะ คือจะเล่าว่าตะกี้เนี่ยเราเก็บห้องใช่ไหม ที่เรากางกันไว้อะ แล้วลมมันพัดแรงมากอะ มันปลิวอะ โอ้โห สุดยอด เต็นท์แทบหัก